อ่าอ่า
สวัสดีครับพี่ต้น
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน
สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมรอเลย ผมรอ ผมรอเมนูนี้เลย คือวันนี้เราจะทำหลนปูอัด ทีนี้เมนูหลนปูอัดเนี่ยมันก็ใช้กะทิพี่ต้าครับ
ครับ
กะทิประเทศไทยไม่ใช่ใช้ลิงเก็บนะครับ ไม่แต่เรื่องนี้ครับ คือลิงเก็บมะพร้าวเนี่ยมันเป็นวิถีของคนไทย
แล้วเป็นวิถีชาวบ้านด้วยนะ
นะครับ ใช่เป็นวิถีชาวบ้านแล้วซึ่งปัจจุบันเนี้ยมันก็ไม่มีคือน้อยมากแล้วอ่ะที่จะใช้ลิงเก็บ ถ้าเป็นอุตสาหกรรมเนี่ย
อืม
ของวงการมะพร้าวเนี่ยเขาใช้คนเก็บหมดแล้ว
ใช่แล้วงี้ผมเห็นว่าเดี๋ยวนี้เขาตัดต่อสายพันธุ์มะพร้าวให้ต้นเตี้ยที่คนเก็บได้
ใช่มะพร้าวบ้านผมเนี่ย
ปิ้ว อืม
สูงแค่นี้เอง ที่เอามือเอามือเอามือเอื้อมเก็บได้เลย
มะพร้าว มะพร้าวบ้านผมมีหนามด้วย
มะพร้าวของนี้ของนี้ วันนี้เรามาทำหลนปูอัดครับ
มา ครับ
ก็เมนูหลนเนี่ยเราก็ทำจากวัตถุดิบในร้านสะดวกซื้อได้ด้วยนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ ก็จะบอกเพื่อนๆว่า
อืม
ร้านสะดวกซื้อหลายๆร้านเนี่ยก็มีผักสดขายนะครับอย่างอ่ะอันเนี้ยหลนปูอัดแน่ๆเลยใส่กะทินะครับนี่กะทิแล้วก็นี่ครับปูอัดแล้วก็เราเพิ่มหมูสับเข้าไปนะครับเครื่องปรุงรสนะครับเราก็จะมีน้ำตาลปี๊บนะครับเราก็จะมีพริกขี้หนูน้ำมะขามเปียกน้ำปลาพริกชี้ฟ้าแดงรากผักชี
อืม นี่นี่นี่วิธีการนะนี่ จะไม่ถามกูหน่อยเหรอ
ทำอะไร
รากผักชี
ก็จะมีนี่ครับหอมแดงมีไอ้นี่นี่เรียกอะไรนี่
ตะไคร้
โอเค ใบมะกรูดนะครับแล้วก็ผักเคียงครับผักเคียงนี่แล้วแต่เลยครับว่าที่ในตู้เย็นมีอะไรนะครับตอนนี้ผมก็มีถั่วฝักยาวแตงกวาแล้วก็ขมิ้นขาวนะครับ
โหขมิ้นขาวนี่เกิดมาเพื่อคู่กับ
โห
ตระกูลหลนทั้งหมดเลยนะ
กินดีนะขับลมกินแล้วตดป้าตดป้าตดป้า
เออ อ่ะ ลองดูลองดูลองดูอ่าอ่า
เราเริ่มทำกันเลยดีกว่าครับ
ดีกว่ามา
มารากผักชีนี่เราเอาแต่รากมานะครับ
เพื่อให้ตำง่ายเราก็ซอยให้มันเป็นชิ้นเล็กๆหน่อย
ใช่ครับผม
อืม
อ่าพี่ต้นตำ ปุ่งเข้าไปเดี๋ยวเราก็จะ เปิดเตา เล่นเลยดีกว่า เวลาทำหลนนะครับเราไม่ใช้ไฟแรงนะครับเราจะเคี่ยวไปเรื่อยๆเทกะทิลงไปในกระทะนะครับ เอาไม่ต้องหมดเอาไว้ครึ่งหนึ่งก่อนนะครับเอามา หายหายอย่าใส่ทั้งช้อนนะกูตีมือหักเลยนะ
แหม่เกือบไปแล้วกูเกือบจะปล่อยมือแล้ว
ฮะไม่ได้แดกผมหรอก
เขียนไว้เออ
อ่า เราก็เคี่ยวให้รากผักชีกับกะทิเนี่ยหอมเลยนะครับ ระหว่างรอกะทิเดือดนะครับเราก็มาซอยตะไคร้ซอยตะไคร้เสร็จแล้วเราก็ใส่ตะไคร้ลงไปเลย
อืมลุย
ซอยหอมแดงอันนี้เติมน้ำไปหน่อยเวลาเราเคี่ยวนะครับเราก็จะเคี่ยว เหมือนกับเขาเรียกอะไรหัวกะทิกับหางกะทินะครับถ้าใครใช้กะทิกล่องก็คือเติมน้ำเข้าไปหน่อยหนึ่งนะครับ ใส่หอมลงไปแล้วก็ผัดเคี่ยวให้ผักมันนิ่ม ใส่หมูสับลงไป อ่ะแล้วก็ใส่ขันนี้
เอ่อคราวนี้นี่ดูให้ดีนะครับผม
ทำไมครับ
บางอันมีเปลือกครับผมจะใส่ไปทั้งอันระวังเปลือกติดลงไปนะครับ
ผมหั่น
ไอ้พูดถึงปูอัดเนี่ยนะพี่โป้งนะ สมัยก่อนเนี่ยผมก็เข้าใจว่ามันทำจากปูนะแต่จริงๆแล้วก็คือมันก็ทำจากเนื้อปลานี่แหละเราเรียกกันว่าปูอัดเนี่ยเพราะว่าทรงมันเนี่ย
มันจะเหมือนก้ามปูทาราบะ
อ่าเขาก็เลยเรียกง่ายๆว่าอ๋อนี่แหละปูอัดชีวิตมีความสุข
ใช่ไหม เสร็จแล้วเราก็ใส่ปูอัดลงไปนะครับ นะครับทีนี้เราก็เติมกะทิที่เหลือเลยครับ ใส่พริกสดลงไปนะครับพอเดือดนะครับ เราก็ใส่น้ำปลา น้ำมะขามเปียกนะครับสักช้อนหนึ่งอ่าน้ำตาลปี๊บนะครับ ใส่เข้าไปน้ำตาลปี๊บเนี่ยต้องระวังนะครับเพราะว่ากะทิเนี่ยมันหวานอยู่แล้วนะครับอันนี้ผมใส่ครึ่งเดียวพอคนเลยครับให้น้ำตาลละลายนะครับ คือรสชาติของหลนเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันก็คือจะสามรสเค็มหวานเปรี้ยวท้ายนะครับเราก็ใส่ พริกขี้หนูลงไปนะครับแล้วก็ใบมะกรูด อ่าเรียบร้อยเลยนี้เราตักใส่ถ้วยครับผม ผักเคียงผักเคียง เสร็จเรียบร้อยครับพี่ต้น หลนปูอัด อ่าชิมเลยชิมเลย
กินดี รสชาตินวลนวลหวานนำ
อืม
มันมันกะทิเค็มตามมานิดนึงแล้วก็เปรี้ยวปลาแรมปลาแรมท้าย
อืม โอเคครับแล้วก็ลองลองทำกันดูครับผมเมนูง่ายๆนะครับด้วยวัตถุดิบจากร้านสะดวกซื้อกับรายการรสสำเร็จครับ
ไม่ให้ขมิ้นไม่อร่อยเหรอ ครับ
ในช่องลงพุงติดตามได้ใน Facebook YouTube และ Instagram ครับผม
ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็
กดไลค์กดแชร์นะครับ มีเมนูอะไรก็มาแนะนำกันอืม
แล้วคอยติดตามครับครั้งหน้าจะเป็นเมนูอะไรแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ
กีตาร์ครับ กะทิไม่ได้ใช้ลิงเก็บครับ